ภาพยนตร์เรื่อง 5 คืนสยองที่ร้านเฟรดดี้หรือ Five Nights at Freddy's ทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งที่อเมริกาสัปดาห์นี้นะครับ สุดสัปดาห์ที่ 27-29 ตุลาคม 2023 ทำเงินไปถึง 78 ล้านเหรียญสหรัฐ และมีรายได้จากทั่วโลกรวมกันแล้วได้ถึง 130 ล้านเหรียญสหรัฐ ทำสถิติเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นที่ 2 ของปีนี้ในฐานะภาพยนตร์ที่สร้างจากเกม เป็นรองเพียง The Super Mario Bros. Movie และเป็นที่ 2 ของภาพยนตร์ที่ออกฉายพร้อมกับสตรีมมิ่งนะครับ เป็นรองเพียง Black Widow และเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของ Blumhouse และเป็นอันดับหนึ่งของภาพยนตร์สยองขวัญประจำปีนี้สำหรับประเทศไทยเรื่องนี้จะเข้าฉายวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เป็นเรื่องของยามใหม่ที่จะต้องมาเฝ้าสวนสนุกร้างที่มีผีเด็กสิงอยู่ในหุ่นนำแสดงโดยจอช ฮัตเชสันจาก The Hunger Games ครับ